สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำการนะครับทดสอบนะครับ กับระบบปฏิบัติการใหม่ของ Canon นะครับ ซึ่งกล้องที่เราอยู่ในมือนะครับ ก็บอกได้เลยว่า ตอนนี้น่าจะเป็นเรือธงนะใช่ไหม เรือธงของตระกูล R นะครับ หรือว่าตอนนี้ที่เรามาใช้ก็คือเป็น body ก็คือเป็น R3 นะครับ แล้วก็ เลนส์ที่มีอยู่ในมือนะครับ ก็เป็น 600 มิลนะครับ f4 นะครับ จากการที่เราได้สัมผัสนะครับ ก็ เอาตรงๆนะครับ มันไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะครับ จากตอนแรกที่เราดูรูปเนี่ย คิดว่ามันจะหนักเหมือนรุ่นพี่นะครับ ตัวนี้พร้อมกับ เลนส์แล้วก็กล้องเนี่ย บอกได้เลยว่ามันเบามากๆนะครับ สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในการที่จะเอากล้องตัวนี้นะครับ พร้อมกับเลนส์ตัวนี้สามารถที่จะถ่าย action หรือว่าถ่ายสปอร์ตกีฬาเนี่ยได้ มากทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ โดยการที่จะ อยู่ที่หาดบางเสร่นะครับ ที่เราจะถ่ายกันวันนี้ก็คือ พี่ๆทีมเจ็ตสกีนะครับของ Rescue ของ Skywave นะครับ ที่จะมาทำงานนะครับ ภายใต้การแข่งขันนะครับ รายการ Power Boat นะครับของสิงห์นะครับ ที่หาดบางเสร่แห่งนี้นะครับ
สิงห์มอเตอร์สปอร์ต
สำหรับใครที่ผ่านมาผ่านไปแถวพัทยาหรือว่าบางเสร่สัตหีบนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้ก็จะมีเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 18 19 แล้วก็ 20 นะครับ มีทั้งหมด 4 วันนะครับ 2 สนามรวมเป็น 1 สนามนะครับ ก็คือ 1 ลำจะแข่งทั้งหมด 4 รอบนะครับ ที่หาดบางเสร่แห่งนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ 9 โมงนะครับ ใครสนใจที่จะมาดูนะครับ แล้วก็มาเชียร์ให้กับ นักกีฬานะครับ ก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามา test กันก่อนดีกว่านะครับ ว่าประสิทธิภาพของกล้อง R3 น่ะ มันจะทำงานได้ยังไงนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้นะครับ speed มากที่สุดนะครับของ R3 คือ 64,000 นะครับ วันนี้เราจะมาทำการ challenge นะครับว่าถ้าถ่ายที่ speed 64,000 นะครับ มันจะทำงานได้แค่ไหน แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราต้องการภาพที่สวยงามที่สุด speed ควรอยู่ที่เท่าไหนในการถ่าย action นะครับ เดี๋ยวมาลองกันเลยครับผม มาตามมา ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการนะครับ ซ้อมถ่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าซ้อมถ่ายหรอกเราจะลองถ่ายจริงนะครับ ด้วยแสงแบบนี้นะครับ แล้วก็เจ็ตสกีอย่างหน้านะ เดี๋ยวเรามากันเลยนะครับ
Christmas trees on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket.
น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับ น้ำหนักตัวนี้ โอเค สะพายก็ เบาๆผมสะพายตัวนี้ผมยังรู้สึกว่า อันนี้หนักกว่าอีกนะ อันนี้รู้สึกเบากว่านะครับ แต่ว่าจุดศูนย์ถ่วงมันน่า จะเปลี่ยนไปนะครับ ไม่เป็นไร ความรู้สึกแรกเป็นไงบ้างครับ จากการที่สัมผัสกับ R3 แล้วก็ 600 ตัวนี้
เบาครับ มันเท่ากับ300เลนส์300เฉยๆ ไม่มีกล้องอ่ะ
นี่นะครับก็ ความเป็น 300 นะครับ
อ๋ออันไหนหน้ากว่ากัน
แลกกันดีไหมเนี่ย
มันน่าจะใส่ด้วยกันได้นะครับตัวนี้
ได้ครับแต่นี้เป็น R5
นี่ อันนี้อะ
อันนี้แบบชุดท่องเที่ยว เบาๆ
ความรู้สึกแรกที่จับตัวเลนส์ตัวนี้เป็นไงบ้างครับพี่ เอาแบบ ว้าวไหม ว้าวด้วยน้ำหนักไหมครับ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่หน้างานนะครับ กับการทดสอบการใช้งานของจริงนะครับ กับเลนส์ 600 F4 นะครับ
Brought so much joy, couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas.
อันนี้เราทดสอบ maximum speed shutter นะครับที่ 64,000 นะครับ อันนี้ถ้าเห็นนะครับ แล้วก็มัน ISO auto นะครับ จะดันไปที่ 3,200 นะครับ ซึ่ง ไม่น่าเชื่อว่ากล้องแต่ละตัวเนี่ยจะทำได้ถึง maximum speed shutter ที่ 64,000 นะครับ สุดๆนะครับ
สุดยอดสุดยอด
แล้วก็เราลองมา speed ที่ 5,000 นะครับ แล้วก็ ISO เราก็เปิด auto เหมือนเดิมนะครับ ก็ภาพก็จะใสนะครับ ต่างจากที่ speed 16,000 ไอ้ 40,000 ไอ้ 64,000 นะครับ ภาพจะมืด
อื
แต่ก็คือถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ครับ
ม
แต่ว่ามันไม่เคลียร์เท่าไหร่นะครับ เราก็เลยลองลด speed ลงมาที่ 5,000 นะไอ้5ใช่ไหม
5,000
5,000 ก็ภาพที่ได้ก็ นะครับ เอาตรงว่าที่สุดเลย ครับ แถวบ้านเรียกถ่ายวิดีโอ
A Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.